ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ทาง NK Adenium นะครับสวนชวนชมสุพรรณบุรีนะครับ มีไม้อยู่สองพอตด้วยกันนะครับที่เตรียมตัวที่จะ ลงปลูกนะครับอันนี้เป็นชวนชมนะครับที่ตัดรากเพื่อจะทำรากตะขาบนะฮะ ออพอดีมีเพื่อนๆหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะหลังจากที่เราตัด รากออกไปแล้วเนี่ยเพื่อที่จะทำรากตะขาบแล้วเนี่ยเอ๊ะเราต้องใช้ระยะเวลาในการพักไม้เท่าไหร่ นะครับเราถึงจะเอาลงดินได้นะครับ เอาเป็นว่า ทางสวนนะครับขออนุญาตแนะนำแบบนี้นะครับ ก็เป็นวิธีการของทางสวนนะครับที่ที่ทำนะครับก็เราใช้แบบนี้นะครับ สำหรับที่สวนนะครับจะใช้ระยะเวลาพักไม้นะครับประมาณสองสัปดาห์ด้วยกัน นะครับ จะไม่รอปุ่มรากนะครับ ถ้านะครับแผลที่ตัดสะอาดดีแห้งดีนะครับและไม้นะครับเริ่มแตกใบแล้วเนี่ย เราจะเริ่ม นำลงดินแล้วนะครับเพราะมองว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ต้นไม้นะครับจะกินนะครับแล้วก็แตกรากได้ดีนะครับอันนี้สองอาทิตย์ก็เริ่มมีปุ่มรากแล้วนะครับเนาะ นะครับ ก็ ระยะนี้ครับเป็นช่วง สำหรับผมผมมองว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับในนานในการนำชวนชมนะครับลงลงปลูกนะครับแล้วก็จะกินได้ดีแตกรากได้ดีนะครับ ส่วนวิธีการปลูกนะครับจะเป็นยังไงนะครับฝากเพื่อนๆนะครับติดตามใน อี พี ต่อไปนะครับถ้าว่างๆ จะมาปลูกให้ชมนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับยังไงถ้าว่างๆนะครับจะมาปลูกให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ